วันนี้ครูจะมาให้พลังแห่งความรวย กับพวกเราทุกคน ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องการอยากจะรวย อยากจะสำเร็จ คุณต้องมีสิ่งนี้ ความรวยต้องการพลังแห่งความสร้างสรรค์ วันนี้คุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่มีความสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นพลังในด้านของความคิดที่สร้างสรรค์ ไอเดียที่สร้างสรรค์ หรือการลงมือที่สร้างสรรค์ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยไม่มีความคิดที่สร้างสรรค์ ไอเดียที่สร้างสรรค์ และการกระทำที่สร้างสรรค์ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่รวยได้ยาก ตัวอย่างเช่น พลังของคำพูด วันนี้คุณต้องมีพลังของคำพูดดีๆกับตัวคุณก่อน คุณต้องพูดถึงสิ่งดีๆ เรื่องดีๆก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องสุขภาพ หรือเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าวันนี้คุณมีแต่คำพูดดีๆ เกี่ยวกับเรื่องเงิน เกี่ยวกับการสร้างความรวย เกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำว่ามันเป็นสิ่งที่ดี มันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป ทุกคำพูดที่คุณสื่อออกไป มันจะเป็นพลังที่ทำให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆ เจอแต่เรื่องบวกๆ และทำให้คุณได้ลงมือทำในสิ่งดีๆ เพราะการที่คุณพูดถึงแต่สิ่งดีๆ พลังนั้นจะทำให้คุณเกิดความเชื่อในเรื่องนั้นสิ่งนั้นว่าคุณสามารถสำเร็จได้ คุณสามารถรวยได้ คุณสามารถเป็นคนคนนั้นได้ มันจะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จและทำให้คุณรวย หรือพลังของความคิด วันนี้คุณต้องคิดถึงแต่สิ่งดีๆ เรื่องดีๆก่อน ไม่ใช่ตื่นเช้ามาคิดถึงแต่เรื่องลบๆ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณทำไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณคิดถึงแต่เรื่องดีๆ คิดเห็นแต่โอกาสหรือสิ่งที่มันเป็นไปได้ มันจะทำให้คุณมีพลังและมีความเชื่อและอยากจะลงมือทำเพื่อให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ดังนั้นจงมีพลังความคิดที่ดี คิดแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ คิดถึงโอกาสที่เป็นไปได้ คิดถึงว่าคุณสามารถทำสิ่งนั้นได้ คุณสามารถเป็นคนคนนั้นได้ มันจะทำให้คุณสร้างผลงานดีๆออกมา เมื่อคุณสร้างผลงานดีๆ สิ่งดีๆออกมา ลงมือทำสิ่งดีๆ พลังของการลงมือทำสิ่งดีๆ มันก็จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่รวยได้ เพราะความรวยต้องการพลังแห่งความสร้างสรรค์ เมื่อคุณมีไอเดียที่สร้างสรรค์ ความคิดที่สร้างสรรค์ การกระทำที่สร้างสรรค์ มันจะส่งผลให้คุณรวยได้